สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พามาหา อันนี้พี่น้อง อยู่ตรงไหนคือไข่นก กระแตแต้แวดนะพี่น้องหนหองอยู่นะครับไหลอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าหมอนพี่น้องหาหมอนมันครับมันอยู่ไสผมก็ยังบ่เห็นหมอนมันอยู่หม้องใดครับเนี่ย ไผฮู้บอกเลยเด้อครับนี่หมอนนกกระแตแต้แวด จะแม่นหมองจังใดล่ะพี่น้องหมอนเขาเบิ่งจังใดครับหมอนนกกระแตแต้แวดนี่ครับเพิ่นว่ามันกัน ฟ้าผ่าบ่หรือเป็นของขลังบ่พี่น้อง ไผมีความรู้ก็บอกกันเด้อ <laughs> นี่พี่น้องเบิ่งเด้อมันเป็นจัง มันเป็นตัวใดพี่น้องมีแต่กิ่ง เศษฟางเศษหยังนี่ครับ เต็มอยู่กับเบิ่งบ่เป็นครับสามหน่วยพี่น้อง หรือว่าเราต้องมาตอนใดยังบ่รู้คือกันครับนี่ <laughs> พอดีความบังเอิญพี่น้อง มันไล่งัวก็เลยไปแปลกครับก็เลย ย่างมาเบิ่งครับมาพ้อไข่ซ้ำพี่น้อง ครับ จะแม่นตัวใดพี่น้องแม่นตัวนี้บ่พี่น้องนี่ นี่นะ เนาะสันลายซ้ำนี่นะพี่น้องแม่นบ่บุนี่ ตัวนี้ หรือตัวนี้บ่ <laughs> หรือตัวใดพี่น้องเอ้ยไผฮู้ก็บอกให้เด้อพี่น้องเอ้ย จะมันนอนจั่งใดหรือว่าถ้าให้ลูกมันออกก่อนนะครับจึงมาเอาพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวหันมันสิเที่ยวมาเบิ่งครับมันได้ลูกได้หยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกครับผม จั่งซี้แหละครับไผฮู้ก็บอกให้เด้อพี่น้องเด้อ ครับไปแล้วครับบ่กวนมันนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้ แม่มากกไข่ครับ